ฉะนั้นประเด็นส่วนใหญ่ของการทำงานในครั้งนี้
เคนะครับอ่าเปลี่ยนบอร์ดเป็นโรงงานนะครับอันนี้บอร์ดเก่านะครับ
ก็คือฐานข้อมูลในเชิงการบังคับใช้กฎหมายก็คือการสืบสวนครับ
เอ็มหนึ่งเจ็ด จี หนึ่งสองสามหนึ่งเก้าสี่
ก็คือการสืบสวน
นะครับ
ครับ แล้วมันจะ cross check กันกับ
โอเคอันนี้บอร์ดเก่าครับ อันนี้บอร์ดใหม่นะครับ
ฐานข้อมูลของพี่น้องประชาชน
ยังไม่ได้แกะนะครับ
อ๋อ
อ่า
ครับเราเชื่อมั่นนะฮะเรามั่นใจนะฮะว่าให้
ครับ ครับ
ให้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 พวกเขาตรวจสอบกันเองให้ตำรวจตรวจสอบตำรวจดี
รหัส เอ็มสองศูนย์ อีศูนย์ห้า
เอส ไอ ตรวจสอบ ดี เอสไอ
สามเก้าสามสามนะครับ
ให้ฝ่ายปกครองตรวจสอบฝ่ายปกครองมาจะบรรลุเป้าหมายได้
เดี๋ยวผมจะแกะนะครับ
แล้วก็รายงานรับไปที่ท่านนายก
สบายใจ อืม เปิดใจลึกๆนะคุณชาญชาว
ครับครับผม
คุณชาญชาวอยู่กับระบบราชการมาทั้งชีวิต เห็นทั้งจุดอ่อนจุดแข็งของระบบราชการ มารับตำแหน่งครั้งนี้มีความมั่นใจสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ในการที่จะปราบบ่อนนะครับถามจริง
ผมก็ว่าผมเต็มร้อยนะ เพราะเพราะอะไรเพราะผมเป็นมีประสบการณ์เป็นทั้งอัยการมาแล้วก็บริหารในกระทรวงยุติธรรมมาเพราะฉะนั้นแล้วก็ที่สำคัญคนมานั่งเป็นกรรมการกับผมเนี่ยก็รับราชการมานานเหมือนกัน
อืม
แล้วก็เป็นระดับผู้บังคับบัญชาทั้งหมดครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เอาประสบการณ์มาแชร์แล้วก็มาท้าทายกันแล้วว่า การตรวจสอบของคุณเนี่ย คุณก็รู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไรคุณทำงานอยู่ตรงนี้มีประเด็น
โอเค
แล้วก็เอามารวบรวมมาแชร์กันบนโต๊ะแล้วรายงานตรงไปท่านนายกเนี่ย
ครับ ครับ
จุดอ่อนจุดแข็งอะไรความจริงมันรู้กันหมดอยู่แล้ว
โอเค
และที่สำคัญเมื่อวานเราก็พูดกันว่า อาจารย์วิษณุก็พูดนะครับคุณทำงานท่ามกลางความคาดหวังของประชาชนนะ
นี่นะครับ
อืม
ครับนี้แหละสิ่งที่คุณรู้